N24 และเช็คทัวร์แมกกาซีนร่วมกับสถานทู Africa ตแอฟริกาใต้ประจำประเทศไทยพาคุณบินข้ามทวีปด้วยสายการบินกาตา์แอร์เวย์สสายการบินระดับห้าดาวจากตะวันออกกลางมุ่งหน้าสู่จอห์นเนสเบิร์กเพื่อจะเดินทางต่อไปยังแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจในจังหวัดนอร์ทเวสต์ประเทศแอฟริกาใตา้ ล้อหมุนตั้งแต่6กโมงเช้านะครับออกเดินทางจากแคนาดาโซเทลครับสวยงามมากราศิพขึ้นนะครับ จาก p a าเ c ือเชล l เรากำลังมุ่งหน้าไปทำทกิจกรรมที่เรียกกันว่า Game Drive, เกมดライブหรือว่าการไปชมสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับในพื้นป่าของ North West กด4ข้อที่สำคัญนะครับในการชมสัตว์ที่อยู่ตามธรรมชาติในรถคันนี้นะครับก็ถือว่าต้องนั่งอยู่กับที่ไม่ยื่นสรีระของร่างกายออกไปนอกตัวรถนะครับเพราะว่าจะทำให้สัตว์นั้นตกใจเช่นเดียวกับการไม่พูดเสียงดังนะครับและสุดท้ายคือห้าม รากำลังจอดดูสิ่งที่เขาเรียกกันว่าวิลเดอ e ์บีนะครับซึ่งหลายหลายคนนั้นจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นควายแต่ว่าวิลเด b e ์ s ีชในหน้ามันจะยาวกว่านะครับตั้งแต่เข้ามาที่เกมด i v e แห่งนี้เนี่ยนะครับผมก็เจอสิ่งแรกคืออิมพัลาเป็นกวางนะฮะเจอบาบูนเจอฮิปโปแล้วนี่เป็นสิ่งที่สีที่เราได้เจอนะครับวิลเดบีส์เกมเนี่ยนะฮะในแอฟริกาใต้เนี่ยแปลว่าอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับป่านะฮะเพราะฉะนั้นเกมด i v e ก็คือว่า drive into the wild <Yeah. S 1> ก็คือเข้ามาดูสัตว์ป่า <Yeah. S 1> นั่นเองครับ yeah. Because their brain is telling them we need to go from this side to that side because there's better food that side than this side. Oh, um, we should actually go from Kenya to Tanzania and vice like versa. Uh, because in the one country, where's the black rhino? White rhino. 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 White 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 rhino. นายพรานโมเน่ที่ทำให้เราตื่นเต้นด้วยการเตรียมปืนไรเฟลิลพร้อมรับมือสถานการณ์ฉุกเฉินก่อนเข้าวันอุทยานและระหว่างอยู่ในอุทยานเล่าให้เราฟังนะครับว่าวันอุทยานแห่งนี้ที่เป็นภูเขาไฟมาก่อนดินอุดมไปด้วยออลคาไลน์เหมาะสำหรับเป็นที่อยู่อาศัยตามธรรมชาติของสัตว์ป่าเหล่านี้ที่ถูกทยอยย้ายเข้ามาตั้งแต่ปี1970 The Pilansberg National Park uh, originally was proclaimed because of the, the, the geology, the, the, the soils and the, veg, uh, the type of vegetation that grows over here. And uh, because of the type of soils and the, the type of rocks that you get here makes it very unique. There's only two other areas like this in the world. Uh, the, so, uh, the, the soil is very alkaline, which means that uh, it can only support certain trees, but not other trees. Um, and there's only two other areas like it in the world. There's one in Russia and the one in the, the U.S. A, um, but also the formation of the whole park itself if you should look at the mountains that are around us over here uh, they're formed in rings so you'll find a central ring and then the rings increase in size as they go out uh, which makes the park really unique. Some people say it is actually an extinct volcano mm -hmm. where uh, lava actually came out and then formed these these rings and stuff and because of that they actually decided to try and protect this area uh, to turn it into a national park.